วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ในเกมของ Roblox ใน map ของ Anime Adventures นะครับผมทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมก็ผมนั้นที่เคยทำไอ้ leaderboard ของตัวทัวร์นาเมนต์ไปนะครับ แล้วก็ติด top 1 ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคราวนี้ตัวซีซั่น2เขาเนี่ยนะครับผมมันก็คือทำให้ไอตัวของนิสัยเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ ฉะนั้น unique นะครับไม่สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเวลา 20 นาที ซึ่งมันเป็นด่านที่เรียกได้ว่าค่อนข้างยากนะครับ ก็คือ Fast Enemy แต่วิดีโอนี้ผมไม่ได้จะมาสอนทุกคนลงอะไรนะครับ แต่ว่าผมจะมารีวิวตัวละครที่เป็นตัวละครบอร์ดครั้งที่แล้วนะครับที่ผมติดก็ตัวละครนี้ครับผมจากเรื่องไอเรื่องอะไรอะไรเมกะคิวอะไรสักอย่างนะครับ ตัวละครนี้นะครับก็ผมได้เป็น shiny เพราะว่าติด ตั้งแต่ 99.90%ถึง 100%นะครับ อันนี้ผมติด top นะ ก็ได้อันนี้มา ซึ่งเอาจริงๆนะผมติดได้เพราะว่าผมมี unique นะครับทุกคน อันนี้มันก็อาจจะง่าย แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่รู้ผมจะติดหรือเปล่านะครับ อาจจะเล่นแบบว่าเอา remnant เฉยๆนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าตัวละครอาจจะเป็นซ้ำๆเดิมๆ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะ ก็ตัวละครนี้นะครับได้มาแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวกันดีกว่า นิสัยอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนะครับ ผมสุ่มมานะครับ2ครั้งนะฮะ ผมก็เลยกะว่าอ่ะเอานี้แล้วกัน เพราะว่าไหนๆก็คือไม่ได้ไม่ผมคิดว่าตัวละครนี้ไม่ได้ใช้ ฉะนั้นผมก็เลยทำแค่นี้มา ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ผมทำเป็นเวล100แล้ว แล้วตัวละครนี้ไม่สามารถ evo ได้ ถ้าเราเอาขึ้นนะครับผมมันจะมีตัว blessing นะครับ หรือว่า ตัว cosmetic นะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมไฟด้านหลังเหมือนบินหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะรีวิวผมจะเอาทีมที่ผมคิดว่าตึงไปแล้วกันนะครับ เอาเป็นแบบ buff นะครับผม ตัวละครนี้ผมยังไม่ได้ใส่นิ้วนะ เนี่ยยังไม่ได้ใส่นิ้วนะครับ stat ก็อยู่ที่ 2,500 6 วิตีทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็น single hit นะครับ ไม่ multi hit นะฮะ 23 ระยะคือค่อนข้างกลางๆนะครับ ก็วางได้ทั้งหมดประมาณ 4 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นไฮบริดด้วย หลังจากที่อัพไปประมาณขั้นที่ 4 แล้วอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันในเกมแล้วกันนะฮะ โอเค มาเดี๋ยวรีวิวกันเลยดีกว่าครับ ก็ค่าวางเขานะครับก็คือ 2,000 นะครับ การโจมตีเนี่ยจะเป็นแบบทางตรงนะ เป็นลายนะครับ นี่ฮะ ตอนแรกคือมันยังไม่ตีแอร์นะ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดู stat นะครับ ผมอัพไปนะครับ นี่นะ ก็ยังคงเป็นลายเหมือนเดิมนะครับ จนประมาณขั้นที่ 4 นะครับที่อัพเนี่ย เนี่ยครับ Dragon Drive นะครับ ก็จะเริ่มตีแอร์นะครับ อัพขึ้นขั้น 5 โป๊ะ เนี่ยจะเริ่มตีแอร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันมีแอร์มาไหม ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตอนนี้คือมันอารมณ์เหมือนกับ เหมือนกับอะไรดี เหมือนเมรูเอ็มผมว่าเหมือนเมรูเอ็มมาก นะฮะ เนี่ยฮะตีไปปุ๊บส่วนขั้นต่อไปเนี่ยนะครับก็ damage เป็นเนี่ยฮะ50,000นะครับนี่ผมไม่ได้ใส่ relic นะไม่ได้ติด curse ด้วยนะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน 20,000 damage เป็น 72,000นะครับ8วิตีทีหนึ่งนี่คืออัพตันแล้วนะครับมันวางได้ทั้งหมดนี่ครับ4ตัวนะฮะจะวางให้ดูนี่ฮะ วางได้4ตัวนะครับส่วนเอฟเฟกต์ของเขานี่ผมต้องให้ดูด้วยมันไม่งั้นมันไม่สุด <laughs> นี่ฮะ เอฟเฟกต์แรกเขา แต่จริงๆมันมีแค่2แอนิเมชันอะจะมีแค่ dash นะครับ เนี่ย dash พุ่งแบบนี้ เห็นปะแล้วก็จะเป็น Dragon Dive เดี๋ยวทุกคนดูนะมันจะตี ตัวแอร์จะตาย นี่ เห็นนะมันตีแอร์ด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับตัวละครนี้นะครับแล้วก็ จริงๆผมจะเอา buff มาแต่ผมไม่ได้เอามานะเอาเป็นว่าตัวละครนี้ถ้ารวมๆแล้วตัวละครไก่นะไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ว่าเอาไปเล่นได้แต่มันก็ส่วนตัวผมว่ามันไก่นะครับมันเป็นไฮบริดที่สะสมแล้วกันนะครับอันนี้รีวิวให้ดูเฉยๆนะมันเอาไปเล่นถามว่าได้ไหมถ้าไม่มีผมมีตัวที่มันดีกว่านี้ผมก็เลยคิดว่าตัวละครนี้ผมไม่ได้เอาไปเล่นหรอก <laughs> นะครับประมาณนี้นี่คือ ชื่อว่าอะไรนะ Tatsumi พระเอกในเรื่องนะครับเอฟเฟกต์ก็ตะการตานั่นแหละมันตัวสะสมนะครับสำหรับตัวละครนี้ตัว Shiny นะครับ แต่ถ้าไม่ Shiny นะลองหาดูในวิกิดูแล้วกันก็โอเคครับผมในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้มั้งนะน่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่าผมมารีวิวตัว stat ให้มันดูเฉยๆนะมันวางได้แค่4นะครับย้ำนะครับวางได้แค่4นี่ฮะถ้าขั้นแรกก็เป็น ลายนะครับตีแบบลายแต่ไม่ตีแอร์แต่ขั้นที่4ขั้นที่5เนี่ยก็จะตีแอร์นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครนี้ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมแล้วก็สำหรับใครที่มี DO นะครับผมกำลังหาซื้อนะสามารถทักมาใน Discord ผมได้นะครับผมก็จะขอซื้อในราคาที่สูงมากๆเลยนะครับก็ทักมาคุยกันได้นะครับสำหรับตัว DO Over Heaven เพราะเร็วๆนี้มันก็จะเทรดได้แล้วนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แม่โจเซฟ
โลฮามอนนะ เมื่อกี้แม่งไปแอสซิส
ชายนี่ด้วยทองมาเชียว
ซูโมะคืออะไรอ่ะ
อ๋อไอ <clears throat> ไออากาเมกาคิวไอพระเอกอ่ะ
อ๋อไอ้พระเอก ร่างเต็มอ่ะ
เออ